ชุดนี้ใครรู้ราคาบ้างครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะเอามาใส่ เจ้าเวฟสี่วาล์วของเรากัน ไม่รู้ว่ามันจะดูดีหรือเปล่านะ ใครจะว่ายังไงคอมเมนต์มาหรือว่าปั๊มลอยกับปั๊มเดิมเนี่ยใส่ร้อยยี่สิบห้าปั๊มเดิมสวยกว่าไหม แต่ เรามาเอาเจ้าของโซนิกไปใส่เวฟร้อยยี่สิบห้ากันครับไปด้วยไป สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับ วันนี้ก็ คือจริงๆนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเอาอะไรของโซนิกไปใส่รถเวฟเราบ้าง คือเพื่อนๆถามว่าทำไมพี่ไม่ใส่ปั๊มปักข้างให้ร้อยยี่สิบห้าไม่ใส่ปั๊ม แปดจุดหนึ่ง คือผมบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมันค่อนข้างที่จะเอาเรื่องครับเพื่อนๆก็คือว่ามันแพงอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาของโซนิกไปใส่คือของโซนิกเนี่ยผมขอชี้แจงก่อนนะครับว่าเป็นอะดรีนาลีนงานไทย คือเมื่อประมาณผมซื้อโซนิกเนี่ยเมื่อประมาณสองปีที่แล้วใช่ไหมที่ผมปั้นอะ สองปีที่แล้วผมปั้นไปเป็นแสนครับเพื่อนๆคิดดูสิหมดไปเยอะนะ ก็ตอนนี้นะครับก็คือชุดปั๊มนี้ผมขอชี้แจงเลยราคานะครับ อันนี้จะอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ผมไม่รู้ว่าราคาเนี่ยมันอาจจะลดลงบ้างสัก สี่ห้าร้อย หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ อันนี้เป็นเบอร์สิบเก้า ใส่เวฟน่าจะใหญ่แต่ก็ต้องใส่ แล้วก็สายนะครับ เป็นสายปลดจากร้านนคมเป็นแบบสั่งประกอบนะครับ เดี๋ยวท่อมาดัง สายยัง
นี่ถ่ายค้างไว้
อ๋อ สายนะครับเพื่อนๆสายเนี่ยผมสั่งจากร้านนคมมาไปวิ่งภูทับเบิกมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ ก็คือสายอ่ะ ผมใช้สายสายก๊อกปกติเนี่ยเส้นสามร้อยห้าสิบนะ แล้วพอทีเนี้ยสายมันรั่วครับเพื่อนๆเมกไม่อยู่แล้วตอนนั้นจะไปวิ่งขึ้นเขาภูทับเบิก ถ้าเกิดว่าวันนั้นผมถ้าเกิดว่าวันนั้นโก๋นิวไม่ให้ผมเบิกแบบเปลี่ยนสายนะ ผมก็คงจะไหลตกภูทับเบิกตายไปเลยครับเพื่อนๆก็คือเปลี่ยนสายนี่มาเป็นแบบสายสั่งประกอบนะ อันนี้ผมสั่งแบบถูกสุดเลย สองพัน ถูกสุดเลยครับเพื่อนๆ สองพันเนี่ยเป็นเลทแบบเนี้ยเป็นเลทแบบงานแบบ เก่าๆอ่ะเออเลทมันจะงานเก่าๆแต่ถ้าเกิดว่าใส่แบบเป็นสีอ่ะมันจะประมาณ สามพัน สามพันห้าร้อย แพงมาก แล้วก็ปั๊มนะครับปั๊มตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย ครับเพื่อนๆนี่ปั๊มล่าง สองพันเจ็ดร้อย คือชุดนี้นะครับ สองพันเจ็ดร้อย สองพัน เป็น สี่พันเจ็ดร้อย แล้วก็ปั๊มเมกอีก สองพัน สามพัน อ่ะเป็นประมาณ เจ็ดพัน อ่ะ เจ็ดแปดพัน อ่ะเออก็คือเดี๋ยวเราจะยกไปใส่ เวฟกัน เพราะว่าเวฟเนี่ยผมดูแล้วว่าถ้ามันใส่มันก็คงจะสวยกว่าเดิม เอ้ย ยังใส่ไม่ได้ ไม่ไม่มีขาจับปั๊ม ไม่รู้ว่าซื้อที่ไหนได้บ้าง
ใช่ ใช่อันนี้มันเป็นปั๊มร้อยยี่ห้าเลยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ไปกระบอกโช้คร้อยยี่ห้าเลยใช่ไหม
ปั๊มสี่บ เออ
ใช้ได้เพราะกระบอกโช้คร้อยยี่ห้ากับโซนิกเหมือนกัน
ใช่เลยวะ
ใช่
โอเคอันนี้เรายังไม่รู้นะเราเราต้องลองใส่ดูก่อนเพราะว่าอันนี้เราก็ไม่ชัวร์เหมือนกันแต่เพื่อนๆพูดแบบนี้เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะเป็นยังไงเพราะเดี๋ยวเราจะถอด อะไรจากน้องโซนิกไปเพราะคือบางคนถามว่าจะขายไหม ใครสนใจก็ทักมาได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมก็เอาชุดปั๊มเนี่ยมาใส่นี้แล้วผมก็จะโพสต์ขายคือรถเนี่ยสตาร์ทติดปกตินะครับแต่ว่าข้อเหวี่ยงมันดังครับเก๊ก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 ใครเอาไปเปลี่ยนก็ประมาณสักเอ่อสี่พันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อยนะครับโดยประมาณก็คือขับได้ปกติแล้วก็ขับไกลได้ด้วยครับเพื่อนๆ ไปเบิกเป็นข้อเหวี่ยงสามร้อยมานะแล้วก็ให้ช่างเขาเปลี่ยนสบายครับขับได้สบายเหมือนเดิมสตาร์ททีเดียวติดนะครับเพื่อนๆแบตเนี่ยคือ เพื่อนเอาไปชาร์จนะครับแต่จริงๆอ่ะมันสตาร์ททีเดียวติดเลยครับไปเดี๋ยวนี้เราไปขโมยอะไหล่น้องโซนิกไปใส่คันร้อยยี่สิบห้าจนจับ เขาบอกว่าอะไรครับฝุ่นมักจะมีราคา จริงหรือเปล่าครับอะไรครับฝุ่นมักจะมีราคา ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อใครอยากหาเงินยามว่างที่แบบว่าดูคลิปแล้วว่างอยากดูคลิปต่อไปอีกแต่ที่สำคัญเนี่ยผมมาแนะนำเลยครับผม แอท เจ เค เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแอดนี้เนี่ยเป็นสวรรค์ของคนเล่นเกมเลยครับเพื่อนๆใครคอเกมใครสายเกมเนี่ยต้องห้ามพลาดนะครับและที่สำคัญเนี่ยฝากถอนก็ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยครับเพื่อนๆมีบริการฝากถอนผ่าน True Money Wallet ด้วยสำหรับคนที่ไม่มีบัญชีธนาคารผมบอกเลยครับว่าสะดวกสบายมากๆและถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจนะครับก็แอดไปได้นะครับที่ แอท เจ เค เก้าหนึ่ง ที่สำคัญอย่าลืมเติมแอดนำหน้านะครับหรือว่าแคปหน้าจอนี้ไปนะจะได้สิทธิพิเศษรับโบนัสเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคครับเพื่อนๆวิธีแกะนะครับก็ไม่ยากเลยนะเพราะว่าโซนิกเนี่ยมันเป็นรถที่ว่าไม่ต้องยุ่งยากนะครับเราปลดแค่ปั๊มทีเดียวก็คือออกได้เลยนะครับนี่ อันนี้จะเป็นปั๊มบนปลดสองตัวนี้นะครับเพื่อนๆ คือใครที่เล่นโซนิกเขาก็น่าจะรู้แหละเพราะว่าปั๊มเนี่ยมันก็มีแค่สองตัวนี้แล้วก็ถอดหน้ากากนะครับแล้วก็ถอดถอดน็อตสองตัวนี้ก็คือจบเลย นี่ครับเพื่อนๆถอดน็อตสองตัวนี้คือจบเลยไม่ไม่ต้องยุ่งยากอะไรนะครับ เห็นปะเนี่ยคือง่ายๆเลย ก็เรียกได้ว่าชิวๆเราก็ต้องเอาไปใส่น้องเวฟอีกครับเพื่อนๆแต่ใจจริงเพื่อนบอกว่าใส่ได้แต่ผมก็ไม่กล้ายืนยันนะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกทีหนึ่งถ้าใส่ได้ก็คือใส่เลยแต่รู้สึกว่ามันใส่ไม่ได้มันต้องซื้อ เอ่อ ขายยึดปั๊มสี่พอร์ตมา อืม ค่อยใส่ก็ได้นั้นนะถอดถอดลื้อเลย โอเค ใครอยากแยกเครื่องผมขายนะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนแยกเครื่องเนี่ยผมอยากขายทั้งคันมากกว่าเพราะว่าทั้งคันเนี่ยมันยังขับได้นะครับเพื่อนๆแค่เราไม่ได้ล้างเองครับคือถ้าซื้อไปเนี่ยเปลี่ยนชุดสีกับเปลี่ยนข้อเหวี่ยงแล้วก็ไม่คือขับได้ปกติอะนะท่อนี่แบบลั่นๆอะแต่เปลี่ยนโซ่ด้วยก็ดีนะครับเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นรถจอด เห็นปะ รถจอดครับเพื่อนๆโซ่ก็อาจจะขึ้นสนิมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ไป นี่แกะสองตัวครับแกะแบบง่ายๆเลย ปึ๊บเดียวแล้วก็ดึงออกมาอ่านี่ครับเพื่อนๆ ป้าเองหมดไหม
ก๊อปนี่ว่ะ
ฮะ
ของก๊อปนี่ว่ะหยอกหยอกหยอก
อะไรก็ว่า <laughs> ก๊อฟก๊อฟครับงานไทยครับคืออันนี้เนี่ยเป็นแบบ คือตอนตอนนั้นนะผมสั่งแบบชุดนี้หมื่นหนึ่งอะสั่งผมหมดเลยนะตอนนั้นนะผมเล่นบาคาร่าได้มาหมื่นหนึ่งครับเพื่อนๆแล้วก็เอามาซื้อนี่เป็นยังไงล่ะ หมดอะบอกคำเดียว แกะได้ยังปึ๊บ นี่เราก็เรียกว่าแกะไม่ยากครับเพื่อนๆใครอยากได้ก็เอ้ยไม่ใช่เราไม่รู้ว่าถ้าใส่เนี่ยมันจะดีหรือเปล่าเพราะว่าเพื่อนเพื่อนผมบอกว่าใส่ปั๊มเดิมอ่ะมันดีสุดแล้วใช่ผมก็รู้ครับปั๊มเดิมมันดีสุดแล้วแต่เมื่อก่อนเนี่ยโซนิกอะผมมีแค่เมกหลังเอ้ยเมกหน้าผมก็เลยใช้แบบนี้แต่ตอนนี้เนี่ยเรามีเมกหลังแล้วครับเพื่อนๆพอรถผมแต่ละคันเนี่ยไม่มีเมกหลังเลยนะดีมาเราก็กำลังจะใส่นะครับเพื่อความปลอดภัยครับเพื่อนๆนี่น้องดีมเราเราเช่าอีกห้องนึงนะครับเพื่อเป็นที่จอดรถครับเย็บเย้ สุดปะ
พอดีว่าตังค์เหลือ
เออวันนี้ว่าตังค์ครับเพื่อนๆเช่าไม่ใช่นะก็คือ น้องเขาอยู่ห้องห้านะครับเขาก็ช่วยทำคลิปอยู่แต่ผมเนี่ยอยู่ห้องสี่ครับเพราะว่าผมชอบซี่นั่นเองครับเพื่อนๆแชร์โอไปอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าเทียบดูนะว่าจะใส่ได้หรือเปล่า อ่ะลองลองลอง เยอะไม่ต้องลองใส่แค่ลองเทียบดูเฉยๆพอ อ่าน่าจะใส่ได้นะครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยวค่อยใส่เพราะเราต้องไล่น้ำมันเมฆด้วย
เดี๋ยวลองใส่ดูเลยว่ามันใช้ได้ไหมถ้าเกิดใช้ไม่ได้ก็จะได้ใส่ขาปั๊ม
เออโอเคจัดไปนี่ครับก็คือแกะแกะดูเลยนะเพราะมันแกะแค่สองตัวเองมันไม่ได้แกะเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ นี่ก็เดี๋ยวไม่ได้รอจะให้พี่ที่บ้านนู้นไล่ให้นะครับถ้าเกิดว่าไล่ปั๊มเพราะว่ารอบก่อนแกก็ไล่ไล่ให้นะแต่ว่า รอบนี้ก็แกก็ไม่ค่อยว่างครับผมแกไปทำงานนอกใช่ไหมผมก็เลยไม่ค่อยได้ไปถ่ายนะครับ
อ๋อมันลองแหวนมาด้วยนี่หว่า
อ่าจัดไปครับแกะมา โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยเราก็ถอดมาจากน้องโซนิกแล้วนะครับนี่ก็คือน้องโซนิกเนี่ยเราไม่ค่อยได้ขับเลยครับเพื่อนๆไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ขับนะคือตั้งแต่มีดีมผมก็ลืมโซนิกแล้วตั้งแต่มีเวฟร้อยยี่สิบห้าโซนิกผมก็ลืมไปเลยครับเพื่อนๆแต่โซนิกเราก็เอามาขับอยู่ช่วงหนึ่งนะช่วงนั้นนะแต่ว่าที่ขับไปทริปไหนมารอบล่าสุดไม่รู้มันมีปัญหาครับเพื่อนๆโซนิกแล้วพอกลับมาเนี่ยข้อเหวี่ยงมันดังก็เลยแบบว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้มาคือผมให้คนตัดต่อเก่าผมมาขับแล้วแบบ มันขับโหมดสองครับเพราะว่ามันเป็นโหมดที่แบบเบิ้ลโชว์อะแล้วมันเอาไปขับ สุดท้ายข้อเหวี่ยงมันขึ้นไม่สุดมันก็ตามแกตามนั้นแหละครับเพื่อนๆก็คือพังก็ไปเดี๋ยววันนี้เราจะใส่ดูว่าทรงเนี่ยจะสวยไหมแต่เดี๋ยวเราขอล้างก่อนแล้วกันไปไปล้างกัน อ่าโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนนะถ้าเกิดว่าใส่ได้เนี่ยเราก็จะใส่เลยแล้วก็ ไปล้างก่อนไปล้างก่อนไปล้างก่อนค่อยมาใส่นะ ใส่ได้ปะ นี่ว่าเหมือนจะใส่ได้นะ
ได้
แต่ว่า
พอดีเลย
เอ้ยมันตัวเดียวกันเลยวะโอ้ยยัดแค่ตัวเดียวกันวะ โอ้โห ตัวเดียวกันเฉยเลยครับเพื่อนๆเยลลูใช่เปล่าวะ
ใส่ได้แค่ต้องดันขึ้นหน่อยนึง
ดัน
นี่ยังดันขึ้นไม่สุดไงมันใส่ได้เลยมันใส่ได้
ใช่ใช่เนี่ยมันมันเมกผ้าเมกไปแล้วแต่ว่าไม่ไม่รู้ว่าต้องเพิ่มขนาดจานไหมแค่นั้นแหละ เนี่ยเราดูขนาดจานครับ
อืม
พอดีเปล่าวะ
แต่ว่านี่ว่าถ้าใส่ปั๊มเนี้ยนี่ว่าจานมันเล็กอ่ะถ้าไม่งั้นอ่ะมันต้องใส่แบบแบบนู้นเลยแบบแบบของที่นี่ใส่อ่ะ
จานเดิม อ่ะไปดูแบบไหนแบบไหน
เนี่ย
นี่ครับเพื่อนๆอ๋อนี่นี่นี่
มัน ใช่ใช่มันจะ
จานใหญ่ขึ้นมา
ใช่มันจะใส่จานใหญ่แล้วก็ลองอะแดปเตอร์เอา
เออมันมันมี มันมีจานแบบสองร้อยยี่สิบเอ้ยสองร้อยแปดสิบมิลสองร้อยเก้าสิบมิลสามร้อยสิบมิลอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นครับแต่อันนี้เนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่มัน
ใช่ มันก็ใช้ได้แต่มัน
เมกเมกแค่ข้างหน้านะครับเพื่อนๆ
มันมันจะมันมันก็ใช้งานได้ปกติอะแต่ว่ามันจะมองว่ามันไม่สวยมันจะมองว่าปั๊มจะใหญ่กว่า
เออใช่มันต้องเปลี่ยนจานนะ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราค่อยว่ากันแล้วกันเราขอตัวพาไปล้างก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าจะใส่ได้แต่อันนี้เนี่ยมันจะมีแค่ขอบขอบมันก็จะดูแบบ
มันเบรกมันเบรกเต็มเลยเออมันมันมันเบรกเต็มเลยนะ
เออ
เอ้ยมันได้แค่แค่นี้
เออมันได้แค่ครึ่งครึ่งในใช่ไหม
แค่แค่ครึ่งเนี่ยครึ่งนอก
แต่ข้างในก็ถือว่ากินแล้วแต่เอ้ย มันไม่น่าใช่อ๋อมันสุดมันสุดแค่นี้มา
ใช่ใช่มันสุดแค่นั้นเพราะว่าปั๊มไอ้จานอันนี้มันไม่ใช่แบบเดิมๆไงอันนี้มันเอาไปกลึงมาเดี๋ยว
อืม หรือมันก็เปลี่ยนจานหรือมันก็เปลี่ยนขาปรับเอ้ยขาจับมีสองอย่างแต่เปลี่ยน
ใช่ เปลี่ยนจานง่ายสุด
จานน่าจะดีกว่านะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยเลยครับเพื่อนๆไปล้างก่อนนะโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เนี่ยก็ใส่ได้แล้วนะครับแต่ว่าหลักๆแล้วผมว่า เปลี่ยนจานหรือไม่ก็เปลี่ยนขาจับก็ดีเหมือนกันเปลี่ยนอย่างไหนก็ได้นะครับเพราะว่าความสูงของจานเนี่ยมันมันไม่เท่ากันนั้นในแต่ละใบที่เราใส่นะครับอันนี้เนี่ยจานผมว่าจานนี้น่าจะประมาณสองเก้าศูนย์หรือว่าสามหนึ่งศูนย์นะครับ แล้วก็นี่ใส่แล้วครับเพื่อนๆมันก็จะเป็นประมาณนี้มันกินแค่นิดเดียวส่วนหลักๆเลยเนี่ยสายครับมันไม่ถึงครับ และสายนี้เส้น สองพัน กว่าครับเพื่อนๆมันไม่ถึงครับ ก็ไม่แน่ก็อาจจะใช้สายเดิมไปก่อนก็ได้ คือใส่สายเดิมเนี่ยมันอาจจะไม่สวยนะแต่ว่าเสียดายสายนี้ครับเพื่อนๆ สองพัน อะแพงมากอะใครสนใจสายนี้ก็ ไม่ดีกว่าเอาใส่ตัวนี้กันเลยนะ
อืม
เออเดี๋ยวใส่ตัวนี้ต่อนะครับเพื่อนๆก็เอาสายเดิมใส่แล้วกันเนี่ยมันไม่ถึง นิดเดียวครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวเราก็จะล้างนะครับเพื่อนๆแล้วก็ อี พี หน้าเราจะพาไปไล่น้ำมันเมกกันมาดูกันว่าเราจะต้องเปลี่ยนสายเมกหรือเปล่านะครับฝากเพื่อนๆสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเดี๋ยววันนี้เราจะเอาอะไรน้องดีมเนี่ยเอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรโซนิกมาใส่ไปร้อยยี่สิบห้ากันนะครับเดี๋ยว
อะไรตัว
อี พี หน้าผมจะไล่น้ำมันเมกให้ดูนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไล่น้ำมันเมกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไล่ยากพอสมควรนะครับสำหรับปั๊มสี่ pot แต่ถ้าเรามี สลิงจะไล่ง่ายมากครับผมเดี๋ยวเราไปดู อี พี หน้ากันนะผมเนาะว่าไล่กับสลิงเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าคลิปก่อนเนื้อผมก็เคยไล่ให้ดูแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และใครอยากให้ใส่ตัวนี้คอมเมนต์มาได้เลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครว่าเปลี่ยนอะไรดีสุดก็คอมเมนต์มาแล้วระวังขาจับจานอะไรเงี้ยคอมเมนต์มาเลยจ้ะ